สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ นี่มาแล้วครับมื้อนี้ วัน พฤหัสบดี วันที่เท่าไหร่แม่นกมื้อนี้ วันพฤหัสบดีวันที่ 30 ครับ เป็นเห็ดระโงกพี่น้อง เห็ดระโงก ดอกใหญ่ๆครับ เป็นเห็ดระโงกเหลืองแน่ขาวแน่ครับนี่ มาเบิ่งนำกันแม่นกเอ้ย เข้าเลยเด้อครับเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจครับ เห็ดระโงกเฮากะมีไว้พี่ให้น้องเฮาคือเก่าครับ อันนี้คือเห็ดระโงกเหลือง นี่คือเห็ดระโงกขาวครับ นี่ ท่านใดสนใจครับ ทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาครับมื้อนี้ ใหม่ๆสดๆเลยครับ โอ้ ดอกนี่ก็ใหญ่ ส่วนมากนี่คำดอกใหญ่จะเป็นเห็ดระโงกขาวนะครับ แม่น กะต่าใหญ่ๆเลยแม่นกเลย บ่เทแล้ว มันสิแตกแม่นกเลยนะ ดอกงาม ตาสะออนครับ ตาสะออนเห็ดระโงก อันนี้เห็ดระโงกเหลืองนี่พี่น้อง โอ้ หอมหอมหอม ขนาดบ่ทันละสุกเลยนี่ คำแกงสุกแฮงคักครับนี่ แกงใส่ผักนางติ้ว แกงใส่ผักนางตู่ครับ ออกแล้วเด้อครับเด้อปีนี้ สำหรับผู้ใดที่ว่ารอเห็ดระโงกเฮาครับ มา พิมพ์คำว่าสนใจไว้เลยเด้อครับเด้อ เหลืองอมอ้อยอยู่เด้แม่นก สีเหลือง พ่อดำสิแยกออกไว้เบิ่งนะแม่นก เทื่อเพิ่นอยากได้เห็ดระโงกขาว เทื่อเพิ่นอยากได้เห็ดระโงกเหลืองนะนี่ แต่ว่านี่ครับ ขาวนี่ก็จูมงามเลยนี่ ปาด พุ่น หักซ้ำ บางคนเพิ่นเอาไปจี่แจ่วแม่นก จี่แจ่วก็ได้เพิ่นว่า เห็ดระโงก มันสิหอมกว่ากันนะเพิ่นว่า นี่เฮาก็สิทำการล้างเนาะครับเนาะ แล้วก็สิต้มไว้บ่แม่นก หรือว่าเฮาจะฟรีซสดเลย ฟรีซสดเนาะ เพราะว่าเวลาต้มนี่มันบ่อยากอันนั้นปานใด มันบ่อยากเหลืองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า
มีแต่ไข่เลยเหรอพ่อดำ
แม่น ไข่ โอ้ย เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งงาม นี่ไข่ไดโนเสาร์ครับ นี่พี่น้อง ไข่ไดโนเสาร์นี่เบิ่ง กำลังแตก ไข่ใหญ่ๆนี่เป็นเห็ดระโงกขาวครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ สั่งจองกันเข้ามาครับ เฮามีบริการจัดส่งถึงที่นะครับเนาะ เฮาสิฟรีซไปเด้อครับเด้อเห็ดนี่ พี่น้องบ่ต้องย้านมันเน่าครับ ฟรีซอย่างเดียวเลยนี่ ขาวก็งาม เหลืองก็งามครับ ถือว่าได้การอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดรอบนี้ครับ ฟรีซแบบให้พี่น้องไปล้างเองเลยบ่พี่น้อง <laughs> ตาอ่อนซ้อนครับ เปิดราคาเบาๆครับมื้อนี้ ปีแรก มื้อแรกที่ได้เห็ดระโงกมาครับนี่ เห็ดระโงกแบบงามเลย สินค้ามีจำนวนจำกัดครับ เดี๋ยวสิเลือกตัวงามให้พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อแม่นกเด้อทางนี้ ส่วนมากก็งามคู่อันได้เลยแหละ โอ้
มีแต่ไข่มันเลยค่ะ
แม่น มีแต่ไข่กับจูมครับ บานบ่มี ออกแล้ว ออกแล้ว เห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลืองสิบ่ค่อยหลายเนาะแม่นกเนาะ แต่ว่าเห็ดระโงกเหลืองนี่แซ่บกว่าเด้ ผมว่า เห็ดระโงกเหลืองนี่มันจะมีความหอมกว่าครับ แต่ว่าดอกก็บ่ใหญ่นะครับเนาะ สิเป็นลักษณะแบบนี้แหละพี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ พุ้นนะ เบิ่งแม่นก สีเหลืองงามบ่ สีเหลือง สีเหลืองบ่ค่อยไข่ครับ สีเหลืองจูม นี่ฮะ เบิ่งแม่นกทางพี้ ท่านใดสนใจครับ อย่าลืมใต้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเห็ดระโงกครับ มื้อนี้จัดไปแม่นกเลย เบิ่งทางลุ่มว่าสิแตกบ่มีครับ ยังเป็นดอกงามคือเก่า เบิ่งเต็งกันมา ในกะต่านี่มีอยู่ประมาณ 20 โลเลยครับ 20 โล 20 โล พี่น้องบางคนเพิ่นบ่เข้าใจ 20 โลก็คือจักโล เพิ่นว่า 20 โลก็คือ 20 โลนะครับ
20 คือ 20
แม่น 20 บาทนั่นนี่เพิ่นบ่จักเด้อพี่น้อง 20 บาทนะครับ พี่น้องบางคนบ่จัก 20 นะครับ เพิ่นว่าไทยบ่จัก 20 ลาวบ่จัก 20 ว่าซั่น ผมจะให้คุณ 20 บาท เอาไหม ไม่ ผมอยากได้ 20 บาท เพิ่นว่า <laughs> แท้จริงก็อันเดียวกันครับ 20 กับ 20 18 19 20 นี่ มันนี่เนาะ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ ที่เราเลือกไว้ บ่ได้เลือกดอกพี่น้อง เก็บออกมาซื่อ เก็บมาแล้วทำการล้าง ล้างแล้วก็ใส่ถุงฟรีซส่งพี่น้องเฮาเลยครับ จัดส่งมื้ออื่นบ่เกิน 10 โมงนะครับเด้อพี่น้องท่านใดสนใจครับ แต่ว่าอยากส่งเร็วเนาะ อยากส่งเร็วก็คือโอนไว ส่งชื่อที่อยู่มาครับ ของเฮาจะบ่มีเก็บปลายทางเด้อพี่น้องเด้อ ฟังไว้ดีๆครับ เฮาสิบ่เฮ็ดเก็บปลายทาง คือของเฮานี้จะโอน โอนแล้วก็ส่งชื่อที่อยู่มาเลยครับ เบอร์โทรศัพท์ให้ถูกต้องครับ เบอร์โทรศัพท์พยายามเบิ่งดีๆครับ เบอร์โทรศัพท์โทรติดต่อบ่ได้นี่ยากเลย พอแล้วเนาะ เอา อย่าลืมครับ อุดหนุนซอยแหน่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ เอาไว้เพียงส่ำนี้ครับ